คีโมเฉพาะจุด ผลข้างเคียงน้อย แม่นยำ ฟื้นตัวไว ประสิทธิภาพสูง การให้คีโมแบบเฉพาะจุด ทำลายเซลล์มะเร็งเท่านั้น แตกต่างจากการให้คีโมแบบปกติ ที่ส่งผลทั้งตัว ทำลายทั้งเซลล์ดีและร้าย ผลข้างเคียงน้อย ผลการรักษาชัดเจนแม่นยำ เวลาการให้ยา 70-90 นาที คีโมแค่ 1-2 ครั้ง เทียบเท่าคีโมปกติ 5-6 ครั้ง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ และผู้ที่ไม่สามารถผ่าตัดหรือรับคีโมปกติได้
สาค่ะ อายุ 40 เป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร ดูแล้วมันไม่น่าจะผ่าได้เพราะแผลมันใหญ่แล้วทำคีโมเฉพาะจุดค่ะเขาก็จะใส่ตรงทานิบเนี่ยค่ะทำไป2 เข็มแล้วก็กลับ
ข้าพเจ้าเองชื่อป้านกอยู่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาวมะเร็งปากมดลูกค่ะหมอใหญ่ละค่ะของโรงพยาบาลมะเร็งของเมืองไทยเขาพูดว่าเราเป็นขั้น2เนาะผ่าตัดไม่ได้ค่ะต้องได้ทำสายแสงแล้วก็ฝังแร่ค่ะจะรอละค่ะแต่มันรอนานเกินไปเรามาที่นี่ผ่าตัดแล้วก็ใส่คีโมมา6ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
การรักษามะเร็งด้วยคีโมเฉพาะจุด เป็นวิธีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง วิธีนี้ใช้การฉีดยาเคมีบำบัด หรือสารอุดตันเข้าสู่เส้นเลือด ที่เลี้ยงก้อนมะเร็งโดยตรง ช่วยตัดแหล่งอาหาร และออกซิเจนของเนื้องอกทำให้เซลล์มะเร็งตายลง ขณะเดียวกัน ก็เพิ่มปริมาณยาที่เข้าถึงเนื้องอก ส่งผลให้การรักษา มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และมีผลข้างเคียงต่อร่างกายน้อยลง เทคนิคนี้จึงเป็นความหวังใหม่ ในการรักษามะเร็งหลายชนิด
กลับไปก็ครึ่งเดือนก็แข็งแรงทำกับข้าวกินเองถูบ้านขึ้นขึ้นลงลงบ้าน2ชั้นก็ได้
ประมาณอาทิตย์ที่2เราก็ฟื้นละชอบที่ใส่คีโมเฉพาะจุดตัวนี้มาก
เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีเนื้องอกที่อวัยวะต่างๆ หรือกระดูก ผู้ป่วยที่มีเนื้องอกที่มีลักษณะอ่อนระยะกลางและระยะสุดท้าย หรือหลังเข้ารับการผ่าตัด ผู้ป่วยที่มีการแพร่กระจายหรือกลับมาเป็นซ้ำ หลังเข้ารับการฉายแสง เช่น มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งศีรษะและลำคอ มะเร็งเต้านม มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งตับอ่อน มะเร็งหลอดอาหาร
เราต้องเข้มแข็ง เราท้อได้แต่อย่าถอย ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนโรคอย่างเรา ไม่กล้าผ่าตัด กลัวการผ่าตัด กลัวคีโมอะไรอย่างนี้ก็มาที่นี่ค่ะ
อยากให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนให้มีกำลังใจในการรักษาตัวเองอย่าท้อแท้นะ สู้ๆค่ะ
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร 094-221-1169 หรือ 081-580-3998